เอานะครับผมนะฮะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel ที เอ็น ที Channel ด้วยนะครับผมนะ Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะเป็นแนวสอนสร้างอะไรต่างๆนานานั่นเองนะครับผมนะฮะเอานะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ผมใน SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ผมจะมารีวิวหมู่บ้านไม่ใช่หมู่บ้านนี่บ้านเอสกิโมนั่นเองนะครับผมนะซึ่งผมเอามาจากพี่ Mun-u 93 นะครับผมนะก็โอเคนะถ้าเข้ามาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะสำหรับ seed นะฮะผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมนะฮะก็เข้ามาปุ๊บมันเกิดมาอย่างนี้ผมไม่จำเป็นต้องสอนวิธีการเข้าไม่ใช่วิธีการเขียน seed นะไม่ต้องสอนหรอกมั้งนะฮะก็ เกิดมาปุ๊บเข้า world มันก็เกิดตรงนี้นะครับผมนะให้เราตรงไปเลยนะนี่นะให้เราบินขึ้นก่อนนะอุ้ยแค่อะไรเตือนเตือนเยอะแยะนะขอปิด เน็ตแป๊บหนึ่งโอเคปิดแล้วนะครับผมนะก็ให้เรา ให้เราเดินตามทางตรงนี้มาเลยเดินเดินมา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 นะครับผมเดินมาโอเคนะแล้วก็ตรงไปเลยนะครับผมนะซึ่งข้างหน้าก็จะมีหมู่บ้านนะครับผมนะก็ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่หมู่บ้านอย่างนี้นะครับผมซึ่งมันจะเป็น หมู่บ้าน มันไม่ใช่เป็นหมู่บ้านเอาง่ายเอ้ยลาวารั่วช่างแม่งมันฮะโอเคนะก็จะมาตรงนี้นะครับผมซึ่งเราจะเจอ เอ่ม บ้านเฮียอะไรไม่รู้นะครับผมนะซึ่ง นี่นะฮะ โอ้โหโคตรเฟี้ยวนะครับผมนะซึ่งมันมันมันอัปเดตหรือว่าไงผมก็ไม่รู้นะเออนะฮะผมไม่ได้อ่านนะฮะ <laughs> นะครับผมนะก็ มาเอามาเล่นได้นะครับผมนะสำหรับใครที่เล่นในโหมด Survival แล้วไปเจอนะฮะก็ควรอนุรักษ์ไว้นะซึ่งมันอารมณ์น่าจะแบบหายากแน่นอนนะมันไม่มี เอ็น พี ซี หรือว่าไงวะ นะมันน่าจะมีแบบคนอยู่อะไรประมาณนี้ดินะครับผมนะก็มันไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะยังไงฝากกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะฮะให้กำลังใจผมในคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะก็ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับผมบาย สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe ตรงกลางนี่เลยนะครับผมที่เป็นรูปโลโก้ของผมนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูคลิปเก่าๆของผมนะสามารถดูได้เลยนะครับผมซ้ายขวาตรงนี้เลยนะครับผมนะก็ไปดูกันเลย